กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเรามีการประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นไปแล้วนะครับ หรือว่าสภาท้องถิ่นได้ให้ความเห็นชอบไปแล้วในเรื่องของแผนพัฒนาท้องถิ่น ทีนี้ปรากฏว่าต่อมาภายหลังเนี่ยปรากฏว่า หลักเกณฑ์ในเรื่องของราคากลาง คุณลักษณะ มาตรฐาน ราคากลางเนี่ยปรับเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้ถามว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.หรือเทศบาลต้องไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาท้องถิ่นหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ต้องนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดว3867 ลงวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการตามแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในข้อที่3เนี่ยเขาบอกแบบนี้นะครับว่าเมื่อ ผู้บริหารหรือท่านนายกได้ประกาศใช้แผนแล้ว นะครับ เพื่อเป็นกรอบในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม หรือเงินสะสมก็ตามนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารได้ให้ความเห็นชอบในวิธีการงบประมาณ และเป็นไปตามกรอบของแผนพัฒนาท้องถิ่นแล้วเนี่ยหากปรากฏว่าภายหลังเนี่ยราคากลางคุณลักษณะ มาตรฐาน ราคาปรับเปลี่ยนไป ให้ท้องถิ่นดำเนินการตามระเบียบวิธีการงบประมาณ ระเบียบการเงินได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาท้องถิ่นแต่อย่างใดนะครับ